เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ร่วมกับสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ขึ้นถึง 2 รางวัล เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจนักบริหารที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน อีกทั้งเป็นที่ยอมรับในด้านคุณภาพและมาตรฐานการผลิตที่ดีในระดับสากลกับรางวัล Best Product of the Year 2020 และรางวัล AEC Quality Award 2020 ไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ถนนวิภาวดีรังสิต โดยได้รับเกียรติจากนายอำพล เสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และสำหรับนักธุรกิจนักบริหารนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับใน 2 รางวัลดังกล่าว คือคุณอดิชัยมงคลวัฒนากุลนะคะ เจ้าของธุรกิจผู้ผลิตและจัดจำหน่ายพื้นกระเบื้องยางแบรนด์ Smartbuilts บริษัททีเฟมอินเตอร์เทรดจำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรณภาตะวันนาโชติค่ะ จากบริษัท ทีเฟม อินเตอร์เทรดค่ะ
ครับพี่เล็กอดิชัยนะครับจาก Smartbuilts ครับ
ทำเกี่ยวกับกระเบื้องยางค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์กระเบื้องยางไวนิลกระเบื้องยาง SPC ช่วงโควิดไม่ได้มีผลกระทบอะค่ะ เพราะว่าเราธุรกิจเราก็จะมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ช่วงโควิดอะค่ะ คนอยู่บ้านมากขึ้น ก็ มีโอกาสที่จะได้แบบปรับแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกระเบื้องยางเราก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ว่าสามารถที่จะทำเองได้ สามารถที่จะบูทับบนพื้นเก่าเราได้ สามารถปรับเปลี่ยนบ้านได้ภายใน1วันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับตัวกระเบื้องยางของเราเนี่ยถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่มีมานานแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยมันมีนวัตกรรมที่ก้าวล้ำกันไปมากเลยทำให้ เดี๋ยวนี้วัสดุกระเบื้องยางเนี่ยสามารถที่จะทำเลียนแบบไม้เลียนแบบหินเลียนแบบหินอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าก็สามารถที่จะปูพื้นกระเบื้องยางเนี่ยแล้วเหมือนพื้นไม้จริงเลยนะครับโดยที่ความทนทานทนทั้งน้ำความชื้นนะครับแล้วก็ปลวกไม่กินด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ย
กันปลวก
ตัวกระเบื้องยางเนี่ยยัง มีราคาเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆเนี่ย ถูกกว่าแล้วก็ราคาคุ้มค่ากว่านะครับความทนทานก็ดีมาก
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามันเปลี่ยนจากความสวยงามของร่างกายคนกลายเป็นคือความสวยงามของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเราก็จะต้องมีวัสดุหลากหลายให้ลูกค้าเลือกมีหลากสีมีลายไม้ลายหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อย่างที่บอกเนี่ยตัวกระเบื้องยางเป็นสินค้าใหม่ซึ่งเราเพิ่งนำมาได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับแล้วก็ผลตอบรับดีมาก มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นทะลุ มี การขยายตัวมากกว่า 300-400% นะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายของเราเนี่ย มีเน้นที่ออนไลน์ ซึ่งเป็น แตกต่างจากเจ้าอื่น ซึ่งเจ้าอื่นเนี่ยก็จะไปเน้นที่การขายออฟไลน์เป็นหลักนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการเพิ่มสาขา มีการเพิ่มโชว์รูม ปัจจุบันเนี่ยเรามีการขยายสาขาไปที่เชียงใหม่ ไปที่กระบี่ ไปที่ ระยองนะครับ แล้วก็กำลังจะมีที่โคราชนะครับ ซึ่งจังหวัดใหญ่ๆ แล้วก็ทุกภาคเนี่ยก็คงจะมีสาขา เพราะงั้นลูกค้าก็สามารถที่จะไปเลือกดูสินค้าที่สาขาของเราได้ ไม่ใช่เฉพาะที่ออนไลน์เท่านั้น เพราะว่าสินค้าเนี่ยมีความจำเป็นที่ลูกค้าอยากจะต้องไปดูด้วย เพราะงั้น เราเชื่อมั่นว่าระบบการขยายการตลาดระบบออนไลน์เนี่ย จะช่วยให้เราขยาย แล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงครับ ล่าสุดนี่เราก็
เนื่องจากโควิด
สั่งเคลือบสารฆ่าเชื้อแอนตี้ไวรัสมาแอนตี้แบคทีเรียไปนะครับ ก็ทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่มีสารฆ่า แบคทีเรียนะครับบนพื้น
ค่ะ ก็จะมีเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ www.smartbuilt.com ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมี LINE @smartbuilt ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจ อยากจะสั่งซื้อพื้นกระเบื้องยางแบรนด์ Smartbuilts สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ smartbuilt.com ได้เลยนะคะ